ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมในดวงการงานเนี่ยถือว่าดีมากดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะดวงค้าขายสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับอยากแนะนำให้ลองหาของมาขายดูนะครับในเดือนนี้รับรองว่าโอกาสที่จะได้เจอของที่ใช่สินค้าที่ใช่จับแล้วคลิกจับแล้วขายดีนะครับมีสูงมากเลย สวัสดีครับพบกับผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์ในช่องของ Bangkok Golds Official นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ลัคนาราศีประจำเดือนพฤษภาคมปีนี้กันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปรับชมฟังคำทำนายกันเลยครับการ งานโหไพ่ดีแบบดีมากมีเรื่องที่ต้องไปทำบุญไปมูกันเยอะอยู่นะในเดือนนี้
Work นะคะเนี่ย work มาก อืมดีแต่ต้องมูนะคะมูหน่อยเสริม
โอเค ดวงความรักคนโสดดวงความรักคนมีคู่ โอเคครับผม จากที่ดูแล้วแน่นอนครับผมในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมเรื่องงานคือเด่นสุดๆเด่นแบบโอ้โหเรียกได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมา 3-4 เดือนนะเนี่ยเดือนนี้จะกลับมาแบบปังอีกรอบเลย
ลืมตาอ้าปาก
ใช่
ฟ้าหลังฝนค่ะ
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าวุฒิอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแนะนำนะเดือนนี้เนี่ยถ้ามีโอกาสได้หาอะไรมาขายเล่นๆดูก็ได้นะในเดือนนี้เนี่ย
เสริม
เสริมๆนะชาวราศีมีนนะลองดูนะครับผมรวย
อาจจะถึงขั้นออกจากงานประจำมาทำได้เลยไหมคะอาจารย์
มีโอกาสสูงเลยคือเหมือนเราจะเจอแบบสิ่งที่ใช่ในเดือนนี้
ลองดูค่ะถ้างานประจำไม่หนักมากลองดูก่อน
มันจะ ใช่ลองหาอะไรมาขายเล่นดูก่อนก็ได้นะครับมันจะเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนเนี่ยจะได้เจอกับอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าคลิกรู้สึกว่าใช่อ่ะ
อืม
มันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับผมก็แนะนำว่าโหเดือนนี้ลองดูเลยลองค้าขายดูดีมากขายของคือดีมากปังมากนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงการเงินการเงินดีดีมากเลยแต่ว่าดวงการเงินก็จะเป็นดวงที่มีเรื่องใช้จ่ายอยู่แต่ว่าจะมีที่ต้องเตรียมตัวรับมือก็คือเหมือนกับว่าเงินเนี่ยเงินที่เราจะได้มาเนี่ยมันจะมีการดีเลย์เกิดขึ้น
อืม
ใครที่วางแผนการเงินไว้ว่าอ่ะ จะได้เงินก้อนนี้มาจ่ายทางนี้จ่ายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะถูกดีเลย์
ล่าช้า
ฉะนั้นเนี่ยให้วางแผนแบบว่าให้วางแผนแบบล่วงหน้าไว้เลยว่าอ่ะเราได้เงินช้าแน่นอนเงินที่เรากำลังรออยู่เนี่ยมันจะมาไม่ทันกำหนดการนะครับให้วางแผนสำรองเอาไว้เลย
อืม
นะครับผมแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดือนนี้พยายามงดช้อปปิ้งของชิ้นใหญ่ ออกซื้อรถซื้อบ้านในเดือนนี้แนะนำว่าอย่าพึ่งดีกว่า
ชิ้นเล็กได้ไหมคะชิ้นเล็กหลายชิ้นไหมคะอาจารย์
ชิ้นเล็กๆหลายชิ้น
ก็เป็นชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคน
มันก็รวมแล้วก็ชิ้นใหญ่เหมือนกันแต่จริงๆคือเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกคือชิ้นใหญ่มันเป็นแสนนะเนาะเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยคือมันก็คือชิ้นใหญ่แต่ทีนี้เนี่ยผมแนะนำว่าก็พักชิ้นใหญ่ก่อนเดือนนี้ไม่เหมาะเลยกับการแบบว่าซื้อแบบว่าของชิ้นใหญ่เพราะว่าการเงินเนี่ย
โอ้ อืม ค่ะ
มันจะมีเหตุที่ทำให้เราวางแผนไว้แล้วมันจะต้องผิดแผนน่ะคือถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอะไรมันยังพอแบบเติมได้ทันหน่อย
อืม ค่ะ
แต่ว่าเอาเงินสำรองมาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชิ้นใหญ่ปุ๊บเนี่ยโหจะหนักจะเหนื่อยมากฉะนั้นเนี่ยให้วางแผนให้ดีนะ
อืม ค่ะ อืม
เงินการงานดีมากขายของดีแต่ว่ากว่าจะเก็บเงินได้ก็จะถ้าเงินสดอาจจะดีมากๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเงินที่แบบโหต้องรออะไรเงี้ยนะครับรอเก็บเงินอย่างเงี้ยจะใช้เวลานานหน่อยต่อมาเนี่ย
อืม
ดวงความรักบ้างดวงความรักคนโสดในเดือนนี้นะครับผมก็ถือว่าดีเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนมีเสน่ห์ดีมากๆเลยนะครับเป็นเดือนที่แบบว่าเวลาเราไปไหนแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่จับตามองเป็นแบบ
อืม อืม
เป็นสปอตไลท์จะเฉิดฉายอยู่บนตัวเรา
มีออร่าช่วงนี้อยู่ดีก็มีออร่าเฉย
มีออร่า ใช่ครับผมแล้วก็รับรองว่าเวลาไปไหนเนี่ยจะต้องมีคนมาอยากทำความรู้จักด้วยอยากขอไลน์อยากจะเป็นเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งก็จะได้คุยกับคนหลายคนนะครับในเดือนนี้เยอะเลยเยอะเลยแล้วก็
อืม
ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับโสดคนโสดน่ะดีมากปังมากแต่ว่าดวงความรักคนมีคู่เนี่ย
ค่ะ คนมีคู่
อาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามีไพ่ที่ขึ้นมาในเรื่องของ
อืม
การห่างกันสักพักขึ้นมาด้วย
ว้าว
ทีนี้การห่างกันสักพักเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ทะเลาะกันมีปากมีเสียงความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการงอนงอก็ดีแต่ทีนี้มันก็จะมีเหตุทำให้เราเนี่ยเหมือนกับบางทีถึงขั้นงอนง้อเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านเลย
อืมอืม ขนเอาไปเลย
<laughs> คนออกไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับผม
แล้วจะกลับมาไหมคะอาจารย์ขนไปแล้ว
ก็มีโอกาสกลับมาได้อยู่ก็ไปตามง้อกันไป
อืม อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องขนไปเยอะนะคะตอนขนกลับแล้วมันเหนื่อย
นะครับ ใช่ฉะนั้นก็ใจเย็นๆมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันนะครับในเดือนนี้นะก็ในเดือนนี้ครับผมก็ถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่ามีปัญหากันให้คุยกันให้เคลียร์กันเลยอย่าปล่อยนานเพราะว่าอาจจะเกิดเป็นความเข้าใจผิดกันได้นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของความเข้าใจผิดเนี่ยบางทีนั่นหมายความว่าเรื่องที่เรามีปัญหากัน
อืม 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 ค่ะ อืม
อาจจะไม่ได้มีปัญหากันจริงๆก็ได้แต่คือความ
แต่เราแค่ไม่คุยกันถูก
เราแค่ไม่คุยกันแล้วก็กลายเป็นความเข้าใจผิดกันไปแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นก็เดือนนี้คุยกับแฟนเยอะๆต่อมาดวงสุขภาพในเดือนนี้ดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของผิว
อืม อืม
สิวฝ้ากระพวกนี้ก็จะขึ้นมาให้เรารู้สึกรำคาญใจนะครับผมเรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยชาวราศีมีนน่าจะเข้าคลินิกกันเยอะ
อืม อืม
เข้ากันเยอะเสริมสวย เสริมความงามนะครับผมแล้วก็ปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวก็จะมาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เรียกได้ว่าความสวยความงามมันก็จะเป็นปัญหา
ใช่
หลักๆในเดือนนี้ของชาวราศีมีนแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นในเรื่องของดวงเสี่ยงโชคในเดือนนี้นะครับผม
อืม
ในเดือนนี้เนี่ยดวงเสี่ยงโชคของชาวราศีมีนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับถ้าจะเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าไปเดือนอื่นเดือนหน้าอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้นะครับผม
ค่ะ อืม
จะมีแนะนำอันดับแรกเลยคือสามารถไปขอพรกับพ่อปู่ฤาษี
อืม
ที่เคารพนับถือได้นะครับผมถ้าใครที่มีเป็นลูกศิษย์ลูกหาใครก็สามารถที่จะไปขอพรได้เลยนะครับกลับไปบ้านเกิดตัวเองก็ดีนะแวะไปบ้างไปขอพรท่านบ้างนะครับจะดีมาก
ค่ะ อืม อืม มีแนะนำไหมคะอาจารย์
จริงๆก็องค์หลักก็จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟ
อืม
ปู่ฤาษีนารอด
อืม
ปู่ฤาษีชีวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเทพอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นสายจีนไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเสือ
อืม อืม
ท่านกวนอูเจ้าแม่กวนอิมพระสังกัจจายอะไรพวกนี้นะครับผมคือถ้าเป็นสายจีนเนี่ยพวกลกซิ่วไฉสิงเอี้ยะพวกนี้คือไปไหว้ได้เลยดีมาก
อืม
นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนถ้าใครที่นับถือพญานาคจะไปขอพรกับท่านพญานาคอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันโอเคก็สรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมในดวงการงานเนี่ยถือว่าดีมากดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะดวงค้าขายสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับอยากแนะนำให้ลองหาของมาขายดูนะครับในเดือนนี้รับรองว่าโอกาสที่จะได้เจอของที่ใช่สินค้าที่ใช่จับแล้วขายดีนะครับมีสูงมากเลยนะครับเผลอๆเนี่ยถึงขั้นได้ออกจากงานมาเปิดธุรกิจของตัวเองก็มีเลยนะครับผมสูงมากๆแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นดวงการเงินนะครับผมในเดือนนี้แนะนำว่าค้าขายอะไรก็ตามนะครับชาวราศีมีนเก็บเป็นเงินสดดีที่สุดเก็บเป็นเครดิตนะต้องมาติดเครดิตเอาไว้เนี่ยรับรองว่าโอกาสที่จะจ่ายช้ามีสูงมากๆนะครับผมวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะครับดวงความรักคนโสดดีมากนะครับดวงแบบมีเสน่ห์สุดๆนะครับไปไหนมาไหนคนแบบว่าเราจะเฉิดฉายคนจะมองเราคนจะเข้ามาคุยเยอะนะครับดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วอันนี้จะต้องระมัดระวังให้ดีในเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะแล้วก็ห่างกันสักพักนะครับผมสูงมากๆเลยแล้วก็ต่อมาดวง สุขภาพในเดือนนี้ก็ปัญหาเรื่องผิวสิวฝ้ากระความสวยความงามไปจนถึงน้ำหนักตัวนะครับผมก็จะมีขึ้นมาในเดือนนี้ ดวงเสี่ยงโชคยังไม่มีไม่แนะนำให้เล่นนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในดวงของการทำบุญเสริมโชคการทำบุญเสริมโชคในเดือนนี้เนี่ยมี แนะนำให้ไปไหว้พ่อปู่ฤาษีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีชีวกหรือว่าปู่ฤาษี108องค์นะครับผมได้หมดเลยองค์เทพจีนก็ไหว้ได้ดีมากๆนะครับเจ้าพ่อเสือท่านกวนอูเจ้าแม่กวนอิมนะครับไหว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเป็นสายพญานาคก็สามารถไปขอพรกับพ่อปู่พญานาคหรือว่าจะไปถ้ำนาคาไปอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับผมประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จให้การงานเฮงๆปังๆนะครับให้ความรักก็ใครโสดก็ขอให้มีคู่ใครมีคู่ก็ขอให้รักกันยืนยาวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ